ปลาไหลอุ้ย ปลาไหล โอ้เดี๋ยว ว่านะ ตัวบางไงหนึ่ง ใส่เบ็ดบ่หันไหม ไปเอา
สวัสดีครับเขยลาวพากินพาเที่ยวครับมื้อนี้ก็ เก็บบรรยากาศคลิปเก่าๆครับมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับช่วงปีใหม่ ไป อยู่ เพชรบูรณ์นะครับเดี๋ยวค่อยติดตามกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ลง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  ย่า ไปวิ่งไปนู่น พอแล้วไปห้องเด็กนู่น น้ำนี่อาจ
ความสุขของเด็กน้อยพี่น้อง
ตาดูชัด
โอ้คนธรรมชาติแล้ว เราไปยุ่งกับโลกแล้ว
แต่แหว่าพระแต่แหว่าติดเลยเมื่อชิดเลยนะ
นี่มันเต้นเกินไปเลยลงไปแล้วเลิกบ่ ลงไปยังให้แอดมินเบิ่งเนี่ย ติ๊กลงไปยังเนี่ยเลิกบ่ขาดนะเลิกตรงนี้ ตรวจจริง
โอ้ วันนี้บ่ ลึก
หัวยี่มือแล้วกันละ บ้งก็ไป
บ่นี่น้อยก็ลึกพี่น้อง น่าจะ2 เมตรกว่าพุ่นละ
นี่ปลายเต็มแค่ฟังเห็นบ่ มา เดี๋ยวเข้ามา
ก็สู่ลากแหเอาแหมาลากบ่ดีกว่าบ่ฮะ แหมาลากดีกว่ามั้ง แหมาลากดีกว่ามั้ง
ไปดึงกลับไปนี่อีกรอบนึง
เออ แหมาลากดีกว่า
โอ้ไปลากคุณไปหัวนะหัว โอ้ปลาใหญ่เนาะเรื่องปลาเขาเห็นเด็ดเดียวอยู่ลากลูกคุณไป
เด็กๆนะกับเด็ก
เออลากกันเลยอ้ำบักตาได้แบบลากลูกเขาอย่าทำเด็ดเดียวอยู่ เขาเห็นเด็ดเดียวดูปลากิน
เอออู้ดิตัวนี้ไหม ตึ๊ด นี่ของแท้ตัวใหญ่หนึ่ง ปิด
โอ้ยหมองนี่ซื้อมาเฮียเดี๋ยวนะกลางจะได้
<laughs> ดึงเอา ขาดเบิดเดี๋ยว
ฮะ ได้เฮียเดียวนะหมองเนี่ย
<laughs> ลากเอาเลยลากเอาเลย
เอาเลย
อ้าม
หันนึกต่อน้อยเอาให้ปลาดัดเดียวบด โอ้เดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยว
มาไอ้สอนลากไป
เดี๋ยว
มาลากมีรอบนึง เดี๋ยวเบิ่งก่อน โอเคโอ้ยตาย
ฮอตเอ็ดมัน
เดี๋ยวคอยดีนิด ผมจะเอาตีนไปน้ำเด้อ ผมจะลงกลาง
เกือบผม
ลากทีเดียวบ่ได้วะ ลากยาวเลย เดี๋ยว
เดี๋ยว
ลากยาว ตาย ลากยาวเลยยาวเลย จืดเต็มบ่อเลย
มากูพี่เด้
มีน้ำลึกได้วะ มีทางกูเด้
<coughs> บ่ดีปลายังนี่ ปลานิดเนาะ <laughs> ฝุ่นลากเขาแก่ฝุ่นไม่สีได้นี่ มือครั้งนี้
ฮะมือออกมาเยอะมันนั่นเป็นหักบุเอาลากไปแล้วเขาก็งวมเข้ามา แล้วก็ค่อยเอาอันหาวขึ้นเอา อู้คือตับเหรอ
อุ้ยตาย โอ้ปูพี่น้อง อึด โอ้ยบ่มีหยัง โอ้
น่าเสียเลย
ลาก มีบ่
ถ้าจบ ติด ติดอยู่
มีเผาอยู่บ่
เฮ้ยงูหลายตัว
รุ่นนี้ลากแหพี่น้อง ฮึด น้อย โอ้ ได้อยู่ ว่าโตบ่ใหญ่ปานใดเนาะ <coughs> เต็มแหเลย ปลดปลาก่อน
บ้านกับผม
บาสเอาคู่มาใส่ปลาเด้อ
ปลาตัวบ่ใหญ่เนาะ ตัวน้อยกับปล่อยแหละ
นะโชว์ด้วย
ฮะ
หอยจากตัวแล้ว โอ้เจ้า หากันติดต่อได้ดิ
เอาติดต่อทางบ้านอย่างเดียวคือว่าหน้าบ้าน คือว่ามีอย่างคือว่าหน้าบ้าน
โอ้ยแต่ว่า
ปลาดุกมาแล้ว
มีแต่เฮเว้บ่มีปลา
โอ้ยบ่มีอย่างนี้คนน่ะ
แม่
น่ะ โอ้ได้อยู่น่ะก้อยอยู่น่ะ
ก้อยที่ไหน
ก้อยนะก้อยใส่บัวแดงนะ
โอ้ยจักบ่เคยเห็น
ว่ายัง
นี่ก้อยไปนี่
เห็นปะ
เออก้อย
กิน อากาศแม่
ก้อย
ปลายังไปปลานี่มันก้อยเลยเนาะ
เออ
บ่เป็นตะ
ก้อยแบบเอา
ก้อยใส่หมดแดงนี่
เอาให้เป็นชิ้นเลยดิ
บ่สับมุนนี่
ลาบมันเอา
ก้อยมันเป็นดิบดิ
เออ ลาบ
อยู่บ้านเนินก้อยนะ ก้อยใส่หมดแดง
ไหนจ้ะนะ
โอ้ย
ปลานินดิ
นี่
โอ้สะอึกจัง
มันบ่ถึงมันบ่ถึง
หมอบ้านจะอึ้งเนาะ
มันบ่ถึง
กินไล่มึงตายคือมึงแบกขาดเลย เป็นเลเตอร์
บ่เฮากินข้าวเลยจ้ากินยังไปได้แล้ว
ว่ายังไม่ได้กินข้าว
บ่ได้กิน
ได้คำวะ มึงได้แบ่งเบเตอร์ก็ดีวะละ
วันนี้เฮ็ดแดดเดียวนี่ครับ
ไปเรียกร้องคนไปทำให้
กูก็ได้หัวไม้ไปมึงก็ตายแล้วก็จุบเข้าเมียนไป
หาคนไปลอกเรียกแล้ว
เออมึงเรียกร้องมึงยังมึงมักม่วนมักเมาไปบอกแม่มึงแล้วว่ามึงมักเมา
ไป
โอ้ยหนูทำอะไรหรอก
ขอไว้
ฮะ
ขอไว้
เอา
ว่า ญาติมึงขอ
ไปสายนะ
ตัวกวันให้ไอ้มึงได้ตี
มันบ่เป็นได้มันวาน เจ้าวานอยู่แต่ฟังเจ้ากระบวนอยู่ก่อนจ้า
รถทับเธอ เสียนลังก็เสียนลังเถอะนะ
เสียนลังกับเสียนลังอยู่ตี
เจอเสียนกาเราจะรู้ ไหนล่ะ
ใส่บางกีห้อย เราใส่บางกี
ลืมซื้อได้เมียมานะกะหาเอิ้นปลา มาซุ่มกันนะ หางอปลา
เดี๋ยวหาห้างมดแดงก้อยสู้กินก้อยลองมั้ง มี ฮะ
นี่โดน
ใส่บาง
นี่โดนอัดแล้ว
โดนอัดแล้ว
นี่โดนอัดแล้ว เขาพระบ้านปลาตะเพียนจะไปบ้านกลางๆมันปลาตะเพียนบนเล่นกลางเล่น
ขอบนี่ดิ
เล่นทางขอบ ให้สังเกตเวลาเขาใช้มองให้มันติดแจงเค็มก็กลางก็ติด
มันขอดจนเดี๋ยวมันอยู่ว่าแตกเลยมันขอดจน เห็นห้างมดแดงวะน่ะ นี่ห้างมดแดงวะ
เข้าใจไปรับข้าวเขานะ
เห็นวะ
รับข้าวเขานะของที่ของก็มีอะ
เขียนซุ้ม ของซุ้ม
คือปลาดุกไปได้ไหมนะ
ยัง
ปลาดุกปล่อยดีกว่า
บ่
เขาสมัครปลาตะเพียนไทย
บ่ว่าปลาตะเพียนน่ะถ้าเลี้ยงดีๆมันก็ใหญ่อยู่นี่ ก็ถือว่าได้อยู่นี่ ตัวใหญ่อยู่นี่
มันน้อย มันไม่มีผักมันกิน
แต่ว่าพวกนี้มันเป็นปลากินหญ้าปลากินพืช โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปตาย เอาแตกเด้อ
เดี๋ยวมึงไปอยู่มึงกับความมึงวะนะเว้ย
ฮึด นี่
ผมคนนี้เขาเรียกสูตรเขานะเว้ย
เล่นสูตรนี่เนาะ สูตรเส้นลังมันว่ะ
ฟังครึ่งนึง
โอ้ต้องหินกว่า
ว่า
เนี่ยติดตรงหินเนี่ย
ปีหน้าปลาดุกลงดีกว่า แต่ว่าปลาตะเพียนก็ปล่อยไล่อยู่
ว่าตะเพียนก็แต่มีหญ้ามันกินมันก็ไข่อยู่
บุ้งหญ้า
เอาไหม เอาไหม
โอ้ได้อยู่แล้ว
ตีแล้วตีแล้ว
ตัวหนึ่งละ
เงี้ยทำไมฟ้าว่าบ้าเลย
โอ้ยตาย
บดินทำเนี่ย
บ่ว่ามันปลาเขาแม่น ถือกูเนาะนั่นดินั่นดิ
ตัวเดียว
อ๋อ
เอา
บ่ได้
มันทีละตัวก็เอาละ
บ่ได้หรอกพัน ยา
ตรงไร
ยาสองยาแล้วก็เอาเลยปะเนี่ย
แม่ปวดแม่
บัวเสียนไทยลงอ่ะ
โอ้ยลงแล้วเปลี่ยนที่เปลี่ยน จิกมาได้แล้ว
เสียนซ่อนวะ ที่นี่เสียนซ่อนเบิด
มันไม่ได้กินละ
มันเห็นกล่องมันหนีเลยมันว่า
ยัน
สาวว่าปนินกับปลานะ
อันนี้ปลาเนี่ย
เดี๋ยวมื้อ
บอลปลานิ่น
เดี๋ยวเฮ็ดเดี๋ยวติ๊กนี่
นี่ ทำเนาะ สะเฮิงหัวปลาใหญ่สุด
ให้เวลาลง
ถ้าเฮ็ดเดี๋ยวกิน
ถ้าลงอ่ะบ่ยักเลยลัก เราบ่ต้อง
ลากคืออยู่น่ะ
บ่ลักลากลงเค็มเค็มใช่นะป่ะเพีย ได้กิน
ปลา ตึกมาเมื่อกี้ก็ย่างแล้วพี่น้อง ปิ้ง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 ปลา
จ้าอยู่ไหนบอกให้แฟบมาซื้อไอติม ก็จ้าอยู่เลย
เจ้า
รถไหมละนนรัดยางไหม
พาตัวขี่ไปเข้าเดียวไหม
รัดยางไหม
โอ้ยมันที่ไอตีนมาค่ะ
หนูนี่
โอ้
บัก80 ก๊อป
เจ๊
บริดูดกันแล้วกันเริ่มลงมือเดียวอะบักมี10
ปลา นั่นแล้วพี่น้อง
กว่าตัวเนี้ย
บ่เป็นปลา
นั่นแสดงว่าช้างมันชอบป่วยแล้ว
ปิ้งดอกปลาเผา ดำปึ๊ดเลยพี่น้อง
มันเบาอย่างเลยมันเกี่ยวแก้วว่าคน
แต่ว่าไอ้ช้างตัวที่มันอยู่ตัวเดียวเนี่ยคือธรรมชาติของช้างเนี่ยมันคือ มันได้กินข้าว
หอม
เขาบอกว่ากินข้าวมันใกล้แกแบบเนี้ย
หอม
หอม
เฮ้ยเราก็เนี่ยไหม
ธรรมชาติของช้าง
เป็นเทียงกันเลี้ยงสร้างพี่น้อง
ดังดีอ่ะ
โอ้ของเห็น
เลย
แสดงว่างั้น
นะ
สร้างขึ้นมา
เขาจะไปเอาเข้าเลยมาใช้เด็กพัดเลยนะบอกหอมจังเข้าเลยบัดแก
นี่ สร้างขึ้นมานี่
นั่น
บอกเข้ามาอย่างนี้กระหงยางอ่ะ
แต่ว่าหนึ่ง เขาบอกว่า ต้องเลี้ยงสัตว์ที่มีกินขี้มันแห้ง
ใช่ไว
มาที่
ควายเอ้ยแพะเอ้ยมันดี
ตัวสุกแล้วพี่น้องอู้
โอ้
อู้ตาย
ก็ถึงเห็นแล้ว เขาไอ้บ้าแต่มาฆ่างอกบเลย
โอ้
อันนี้ช่องอย่างแจนอย่างนี้มันเป็นอะไร
โอ้ติดตามเนี่ยเลยเคยเล่า
ฮะ
พากินมาเที่ยวเนี่ย
เคยเล่า
โอ้ยเนาะ
แสดงว่าแม่บ้านเป็นคน
แมนครับคือ
เมียเรา
เมียเล่า
เมียเรา
จ้าเฟซแม่อยู่หุ้มนะ เคยแล้ว
ติดตามไหมติดตามด้วยนะ
โอ้เดี๋ยวติดตามให้เดี๋ยวติดตามให้
ให้ติดตามนะ
เบาหายเศร้าแล้วลืออะไร
เฮ้ยบอสเคยเล่าพากินพาเที่ยว
โอ้เดี๋ยว เฮ็ดอย่างมันต้องแป๊กก้อมันจะ
แปลกแปลกแปลกแล้วเนาะ อายังแปลกแปลกแล้วเนาะ
กินปลาดิบนี่นะนะ
บอกแล้ว
บอกเขาเฮ็ดลาวที่
มันโหดโหดกินปลาดิบมันต้องเวียดนามหมดน่ะนะ
มันบอกที่
ที่ใช่กินอ่ะเวียดนาม
แล้วก็กินปลานิลตัว
แมนแมน
เจ้าจะไปเฮ็ดคอนเทนต์คือแบงค์เลเตอร์เลย
บอคอยกินธรรมชาตินี่แหละคอนเทนต์คอย
บนแล้ว
บอกเขากินเฮ็ดดิเนาะเบิ่งน้ำคลิปนะแล้วแซ่บที่ซ้ำนะเขากินนะ
เส้นนี้สาม
ทุกบ่
อ่ะ
มันบ่มีมันเขียน
อย่าว่าแต่เวียดนาม
เคยลาวพากินพาแซ่บ
จ้าได้เบิ่งข่าวว่าปีนั้นน่ะ ที่ว่าไป